หลายๆชาตินะครับรวมไปถึงทีมชาติไทยเองด้วยนะครับที่ไม่ได้ปล่อยทีมชุดใหญ่มาเล่นรายการนี้แต่เอาละครับว่าพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยทุกชาติทุกทีมเนี่ยก็มีการขยับปรับเปลี่ยนรับตามเงื่อนไขที่มันเกิดขึ้นนะครับและที่สำคัญเกมในบ้านของไทยในรายการนี้ไม่เคยปราชัยให้กับมาเลเซียเลยแม้แต่เกมเดียวนะครับ ทีมชาติไทยนะครับจะต้องลงเล่นเกมที่สองในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ นะครับคู่แข่งของเราก็คือทีมชาติมาเลเซียเจ้าของฉายาเสือเหลืองแห่งอาเซียนนั่นเองนะครับต้องบอกว่าเกมนี้ สิบสี่ ธันวาคม หกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบนาฬิกาที่ราชมังคลากีฬาสถานเกมนี้สำคัญมากต่อทั้งสองทีมนะครับเพื่อเพิ่มโอกาสการเข้ารอบต่อไปนะครับสำหรับฟุตบอลรายการนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับฝากท่านผู้ชมเข้าไปกด Subscribe ช่อง Line-UP คลับแห่งคนตัวจริงกันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราเพื่อที่จะผลิตคอนเทนต์ดีๆใหม่ๆขึ้นมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับวันนี้จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของทีมชาติมาเลเซียคู่แข่งของทีมชาติไทยกันสักเล็กน้อยนะครับก่อนที่เกมแข่งขันจะเริ่มขึ้นในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้นะครับมาเลเซียชุดนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นชุดที่ไม่ใช่ชุดใหญ่ผู้เล่นจากยะโฮดารุทาซิมไม่ถูกปล่อยตัวมาเช่นเดียวกันนะครับตัวที่ปล่อยมาก็จะเป็นนักเตะชุด บี มากกว่าของยะโฮนะครับเพราะว่าปฏิทินการแข่งขันมันไม่ตรงกับฟีฟ่าเดย์นะครับหลายๆชาตินะครับรวมไปถึงทีมชาติไทยเองด้วยนะครับที่ไม่ได้ปล่อยทีมชุดใหญ่มาเล่นรายการนี้แต่เอาละครับว่าพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยทุกชาติทุกทีมเนี่ยก็มีการขยับปรับเปลี่ยนรับตามเงื่อนไขที่มันเกิดขึ้นนะครับมาเลเซียชุดนี้มีเปามาร์ตี้วิเซนเต้กุนซือชาวสเปนวัย สี่สิบเอ็ด ปีคุมทัพนะครับซึ่งต้องบอกว่านี่จะเป็นทัวร์นาเมนต์สุดท้ายของวิเซนเต้นะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยก็จะมีการแต่งตั้ง โค้ชคนใหม่ขึ้นมาทำทีมนะครับซึ่งตอนนี้มีโผรายชื่ออยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นปีเตอร์ชคาวมอสกี้จอห์นฮัสซินสันนะครับรวมไปถึงคนอื่นที่อยู่ในโผนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะมาจากโครงสร้างโค้ชออสเตรเลียเพราะว่าประธานเทคนิคของมาเลเซียเนี่ยเป็นออสเตรเลียนะครับในเวลานี้นะครับเอาละครับมาเจาะลึกกันถึงทีมชาติมาเลเซียกันหน่อยนะครับมาเลเซียชุดนี้ จะเป็นเด็กในส่วนของเด็กรุ่นใหม่นะครับที่เติมเต็มขึ้นมาจะมีผู้เล่นที่เป็นลูกครึ่งบ้างโอนสัญชาติบ้างและนักเตะที่มีสัญชาติตามพระบุรุษบ้างที่เลือกเล่นให้กับทีมชาติมาเลเซียนะครับถ้าถามถึงความน่ากลัวจากสองเกมที่ผ่านมาของมาเลเซียเนี่ยมาเลเซียเกมแรกเนี่ยเสมอกับกัมพูชา สองสอง ในการบุกไปเยือนนะครับ ขณะที่เกมที่สองเนี่ยเล่นในบ้านนะครับกว่าจะชนะติมอร์เลสเตได้สามประตูต่อสองเนี่ยหืดจับเหมือนกันนะครับสิ่งสำคัญของพวกเขาก็คือความสมบูรณ์ในการเล่นเป็นทีมสมดุลในการเล่นของพวกเขาไม่ดีนะครับเมื่อเปลี่ยนมาใช้ชุดสองหรือว่าชุดสามผสมขึ้นมาของทีมชาติมาเลเซียเนี่ยมันมีปัจจัยปัจเจกหลายอย่างเลยนะครับที่มันเกิดขึ้นรวมไปถึง พอมาร์ตี้วิเซนเต้เองก็ทำบอลเน้นแนวทางของตัวเองแบบชัดเจนนะครับแนวทางตรงนี้เนี่ยเขายังไม่มีทีเด็ดทีขาดเท่าไหร่ในช่วงที่เข้ามารับงานต่อจากคิมพังกรนะครับสถานการณ์ของมาเลเซียจำเป็นต้องมีแต้มนะครับอย่างน้อยเนี่ยต้องมีหนึ่งแต้มนะครับในการบุกมาเยือนไทยสถิติเจอกันทั้งหมดสิบเจ็ดเกมก่อนหน้านี้กลายเป็นว่าไทยดีกว่ามากเลยนะครับไทยชนะแปดเสมอห้าแพ้ไปเพียงแค่สี่เกมนะครับและที่สำคัญเกมในบ้านของไทยในรายการนี้ไม่เคยปราชัยให้กับมาเลเซียเลยแม้แต่เกมเดียวนะครับถ้านับเฉพาะเกมในบ้านขณะเดียวกันสถิติของมาซาทาดะ อิชิอิในการคุมทีมชาติไทยแปดเกมหลังเจ็ดร้อยยี่สิบนาทีเนี่ยกลายเป็นว่าทีมชาติไทยยังรักษา ความมุ่งมั่นตั้งใจด้วยการไม่แพ้กับคู่แข่งต่อเนื่องถึงเจ็ดร้อยยี่สิบนาทีแล้วแล้วนอกจากนั้นเนี่ยสถิติเจอกับทีมจากอาเซียนอิชิอิก็ยังทำผลงานได้ดีนะครับโดยเฉพาะการคุมทีมห้าเกม คุมทีมชาติไทยพบกับทีมอาเซียนเนี่ยชนะไปสี่นะครับเสมอไปหนึ่งเกมนะครับตรงนี้เนี่ยต้องติดตามกันต่อว่าจะเป็นอย่างไรนะครับในมุมมองของมาเลเซียเองคือเกมนัดนี้ให้ดูมาเลเซียว่ามาเลเซียจะมียุทธวิธีเล่นแบบไหนเชื่อว่าเขาจะต้องเตรียมแท็กติกพิเศษมาเล่นกับทีมชาติไทยอย่างแน่นอนนะครับคือจะเน้นรับแล้วเน้นสวนก็คงจะเป็นปัจจัยหลักๆอยู่แล้วแต่ดูวิธีการของพวกเขาว่าบรรดานักเตะที่ฝากความหวังไว้ได้อย่างเปาเปาโรโจซัวนักเตะอย่างเอนดริกนะครับหรือแม้กระทั่งรายอื่นที่ถูกเรียกมาติดทีมเนี่ย จะยกระดับทีมในห้วงเวลาที่สำคัญได้หรือเปล่าพวกนักเตะที่เป็นตัวโอนเนี่ยจะเป็นตัวทีเด็ดของมาเลเซียนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วมาเลเซียยังมีปัจจัยเยอะพอสมควรนั่นคือเรื่องของนักเตะบาดเจ็บนั่นคือเรื่องของนักเตะที่ต้องกลับไปรับใช้ต้นสังกัดนะครับเพราะว่าฟุตบอลถ้วยมาเลเซียครับและฟุตบอลมาเลเซียซุปเปอร์ลีกเตะใกล้เคียงกับช่วงนี้พอดีนะครับบางสโมสรไม่ได้ปล่อยตัวมาตามเงื่อนไขของปฏิทินฟีฟ่าเดย์นะครับแต่ก็อย่าประมาทมาเลเซียนะครับเพราะว่า เขาบอกว่ามีผู้เล่นเจ็บอยู่สามรายแต่เท่าที่เห็นเดินทางมามีภาพของนักเตะมาเลเซียที่เจ็บเนี่ยติดทีมมาด้วยนะครับ ก็คงจะต้องรอดูอาการกันแบบใกล้ชิดแล้วก็ประคบประหงมนะครับก็เชื่อเหลือเกินว่าเกมนัดนี้มาเลเซียคงมาแบบรัดกุมต้องการหนึ่งแต้มกลับไปนะครับและ ถ้าจะ คาดหวังมากถึงสามแต้มเนี่ยพวกเขาคงต้องทำการบ้านกันหนักพอสมควรยังไงแล้วฝากแฟนฟุตบอลไทยนะครับเข้าไปเชียร์ทีมชาติไทยกันเยอะๆที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับของวันที่ สิบสี่ ธันวาคม หกเจ็ด นะครับหรือว่าใครไปไม่ได้ก็ดูถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสอง ช่อง บี จี Sport นะครับติดตามชมกันได้และอีกหนึ่งฝากนะครับฝากท่านผู้ชมเข้ามากดไลค์กด Subscribe ช่อง Line-UP กันด้วยนะครับคลับของคนตัวจริงนะครับฝากด้วยนะครับ